ครับสวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้ก็สำคัญอีกเช่นเคยนะครับเคล็ดลับดีๆที่จะมาบอกท่าน ให้ ทำแล้วเนี่ยทำให้ท่านมีโชคมีลาภ ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ สำหรับวันนี้วันจันทร์นะก็สำหรับคนวันจันทร์เลยนะคนวันอื่นก็ติดตามได้นะครับก็ในคลิปผมหลายๆคลิปผมมาบอกเคล็ดลับให้ท่านทำแล้วนี่ประสบความสำเร็จแน่นอน ครับ ก็ กลับมา คว้าดาวเก้าหยิบล้าน ให้อยู่ในมือเราให้ได้นะครับ <laughs> ก็ทางช่อง AHiChannel นะครับ ช่อง AHiChannel เนี่ยนะครับช่องของผมเนี่ย นะเรือหมอใหญ่กอบโชคนี่นะ ก็เป็นช่องที่จะนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุ หรือว่าโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวย มาบอก ให้ท่านได้รับทราบ นะแล้วก็จะมาอัปเดตในเรื่องของดวงดาว ที่มาให้โชคให้ลาภของท่านแต่ละวัน ทางช่อง AHiChannel นี้ทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าลืม เข้ามาเจอเจอแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เมื่อโชคลาภใหญ่มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาบอกท่านทันทีเลยตรงนี้ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสแห่งความ โชคดีนะ <laughs> อย่างเมื่อวานนี้ก็โชคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกผมนะ ก็รับเต็มๆนะเมื่อวานนี้สี่เจ็ดเลยนะสี่เจ็ดเลยรับเต็มๆเลยส่วนท่านใดที่ติดตามทางช่องผมต้องขออภัยมากๆเลยเมื่อวานเนี่ย บังเอิญผมนับตัว อาร์ เอส ผิดไปนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ยนะ <laughs> ขออภัยจริงๆเลยมีคนมาทักท้วงเหมือนกันที่เรียนไปแล้วอ่ะ นะบอกว่าอาจารย์นับผิดหรือเปล่าเออผมมาดูทีมันนับผิดแต่ผมก็ไม่ได้ไปเข้าไปแก้ใน คลิปวิดีโอที่เปิดไปแล้วนะก็เลยไปเป็นเจ็ดแปดไปกลายเป็นแปดกับหกไปเป็นเจ็ดแปด เจ็ดหกไปที่จริงมันต้องเป็นสี่กับห้าครับเมื่อวานเนี่ยก็รับกันเต็มๆอยู่ต้องขออภัยท่านด้วยนะส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกที่ผมส่งให้นะ ที่เป็นส่งให้ไปเนี่ยท่านได้เต็มๆเลยสี่เจ็ดเต็มๆเลยนะครับก็ต้องขออภัยทางทางทางคลิปนี้ด้วยนะเมื่อวานนี้ว่าสุดยอดจริงได้เจ็ดลัคนาวันเนี่ยถือว่าสุดยอดนะคือตำแหน่งดาวทางโหราศาสตร์เนี่ย ผมถือว่าเป็นตำแหน่งที่สุดยอดที่ผมคัดมาให้ท่านเนี่ยนะจาก สามชุดวิชาเอ้ยจากสามหลักสูตรแปดชุดวิชาที่ผม เรียบเรียงไว้ในหนังสือคัมภีร์รวยเล่มนี้แล้วก็เปิดสอนอยู่ในขณะนี้ด้วยนะก็รับโปรเพียงเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเพียงสิบห้าท่านโปรพิเศษนะท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะ แล้วก็ท่านไหนไม่อยากเรียนรู้ก็เอาหนังสือไปอ่านได้คัมภีร์รวยนะแต่ว่ามีคัมภีร์รวยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนี่จะถือว่าสุดยอดนะลัคนาวันนี่ผมถือว่าสุดยอดเป็นตำแหน่งดวงดาวที่ ที่สุดยอดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลัคนาวันหรือว่าจะเป็นเรื่องของ อาร์ เอส ก็ตามนี่นะท่านมีแค่สองอย่างเนี่ยเรียนรู้แค่สองอย่างเนี่ยโอ้โหก็หยิบเงินทุกวันแล้วอ่าหยิบเงินทุกวันแล้วรวยด้วยโหราศาสตร์จริงๆเลยนะครับสุดยอดเลยเมื่อวานนี้อ่าก็ มีท่านได้อย่างแบบคือเต็มๆอ่ะนะรับเต็มๆเลยคัมภีร์รวยนี่ผมถือว่าเป็นสุดยอดอ่ะผมคัดวิชาเหล่านี้มาไอ้วิชานี้มันเป็นวิชาเฉพาะนะโหราศาสตร์เฉพาะในเรื่องการพยากรณ์เกี่ยวกับตัวเลขเลยจะไม่ อ่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอ่าการ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ชะตาชีวิตพอดีเสียงโทรศัพท์มันเข้าเลยผมก็เลยตกใจนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับปล่อยไว้ก่อนมันอยู่ไกลผมผมเล่าไม่ได้นะครับ <coughs> ก็เลยอ่า ไปถึงไหนแล้ว <laughs> เอาคัมภีร์รวยเล่มนี้แล้วกันก็ฝากไว้ฝากไว้นะว่าไม่ต้องพูดมากแล้วบางคนมีมีคอมเมนต์ว่าอาจารย์พูดมากอยู่ก็เลยพอมันเสียสมาธิก็เลยไม่ต้องไปพูดไปเลยนะ ผมถือว่าเป็นวิชาที่ผมคัดสรรมาให้ท่านเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดนะคัมภีร์รวยนี่ถือว่าสุดยอดเลยผมคัดสรรมาให้ท่านเรียนเนี่ยในสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเนี่ยถือว่าเป็นวิชาเฉพาะในเรื่องการพยากรณ์ตัวเลขนะคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านปฏิทินโชคลาภสองห้าหกหก add ไลน์เลยศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์มีไว้ได้ล้านคัมภีร์รวย <laughs> ฝากทุกคลิปนะพูดทุกครั้ง <laughs> เดี๋ยวก็จะเบื่ออะไรเนี่ย <laughs> อย่าเบื่ออย่าเบื่อห้ามเบื่อนะครับเอาอันนี้ก็ฝากทุกคลิปบอกทุกครั้งอยากให้ท่านเรียนรู้อยากให้ท่านมีความรู้อยากให้ท่านได้หยิบล้านเนี่ยด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับปรารถนาดีจริงๆแล้วก็เดือนนี้นี่โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะสิทธินี้เพียงสิบห้าท่านเท่านั้นนะรีบเลยนะครับศูนย์หกสี่ สองแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับรีบเลยนะครับถ้าพ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยท่านจะอ่าคือ อ่าต้อง เอาเดือนนี้นะเอาเดือนนี้แล้วกันนะท่านสามารถได้อะท่านสามารถได้นะนะนะในหลักสูตรเนี่ยนะครับสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเนี่ยถอดรหัสเงินล้านเนี่ยนะหลักสูตรที่หนึ่ง อ่ามีสองชุดวิชา แล้วก็พิกัดดาวรับเงินล้านอ่าหลักสูตรที่สองเนี่ยมีสามวิชานะแล้วก็อ่าหลักสูตรที่สามก็โหราพารวยนะอันนี้ก็มีสามชุดวิชาเช่นเดียวกันนะท่านก็สามารถเรียนได้รับโปรพิเศษเดือนนี้เท่านั้นนะจะหมดเดือนแล้วนะเนี่ยเหลืออีกสองวันเอง <laughs> วันนี้สามสิบแล้วพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดแล้วนะก็รีบๆเลยนะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับศูนย์หกสี่ สองแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะอ่ะ กลับมาเรื่องของเรานะในเรื่องของวันนี้วันที่สามสิบ January สองพันยี่สิบสามยาวหน่อย วันนี้มีลาววันนี้ไปลาวครับวันนี้ไปลาวนครกำแพงเวียงจันทร์สุดยอดลาวนี่ก็สูตรนี้ท่านอย่าลืมนะถ้าไปดูคลิปผมเมื่อวานนี้ด้วยเรื่องสูตรอะแต่ผมให้สูตรนั้นไปไว้แล้วให้คิดก่อนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องของดวงดาวลัคนาวัน อาร์ เอส แล้วก็ตำแหน่งดวงดาวต่างๆทั้งลาวน้อยโรตารี่ โฟร์ เอส อี ไปได้ทุกตลาดนะครับสามารถไปได้ก็ลัคนาวันก็ อาร์ เอส ท่านไปได้ทุกตลาดอยู่แล้วนะอ่ะกลับมานะครับอ่ะวันนี้สามสิบ January นะ AHiChannel คือละอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับฝากตัวเดือนนี้ขอให้ได้ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ขอร้องท่านเถอะ นะแล้วก็ช่วยแชร์ไปหน่อยนะแชร์ไปให้ลูกให้หลานด้วยพี่น้อง นะเดี๋ยวเยอะไปติดตามไว้เยอะเดี๋ยวจะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผมจะได้มาทำรายการสดเนี่ยจะได้ไปดูดวงให้ท่านด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะถ้ามันได้ หนึ่งพัน แล้วก็ท่านพยายามดูให้ครบนะนะน่าจะได้มาตรงนั้นเอ้าก่อนที่จะไปวันที่สามสิบ ก่อนที่จะไปลาวน้อย <laughs> นะเรามาพูดถึงตรงนี้ก่อนเคล็ดลับดีๆสำหรับชีวิตของท่านนะครับ อ่าวันจันทร์นะวันจันทร์นี่ก็สีดำนี่แหละเป็นสีแห่งโชคลาภเลย แล้วก็วันจันทร์เนี่ยนะที่สำคัญที่สุดคนวันจันทร์เนี่ยหรือคนเกิดที่เกิดวันจันทร์นี่นะ สิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของท่านคือในเรื่องของอำนาจ ในเรื่องของบารมีนะในเรื่องของยศตำแหน่งอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องจุดอ่อนอยู่ พอจะขึ้นตำแหน่งสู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 งปุ๊บมันจะมีปัญหาตลอดคนวันจันทร์มันจะมีจุดอ่อนของตรงนี้นะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยนะต้องไปไหว้หลวงพ่อพระไสยนะชีวิตมันจะได้สดใสทุกเรื่องชีวิตมันจะได้รุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จอุปสรรคปัญหาในเรื่องของยศตำแหน่งอะไรต่างๆมันจะได้หายไปหลวงพ่อพระไสยครับนะหลวงพ่อพระไสยนี่ก็ที่อ่าอ่า original เลยก็ ดั้งเดิมเลยก็อยู่ที่โน่นจังหวัดหนองคายนะจังหวัดหนองคายเลยนะในตัวจังหวัดเลยนะวัด วัดหลวงพ่อพระไสยเนี่ยแหละวัดโพชัยนะที่หลวงพ่อพระไสยเป็นในโบสถ์เลยสวยงามมากนะ เลยว่าหลังผมจะเอาประวัติหลวงพ่อพระไสยมาพูดให้ฟังสุดยอดสุดยอดเนี่ยนะแล้วผมก็รับประสบการณ์โดยตรงกับหลวงพ่อพระไสยเนี่ยมาสุดยอดเลยนะอ่าผมเคยขับรถเหินฟ้านะเหินฟ้าเลยนะแต่ลงมารถไม่ครั้งคนทั้งคนไม่เป็นไรเลยนะหลวงพ่อพระไสยนี่สุดยอดสุดยอด <laughs> แล้วก็มีอ่า สุดยอดนะอันนี้สุดยอดมากๆเลยแล้วก็มีเรื่องราวที่หลวงพ่อพระไสยที่ว่าเครื่องบินตกอ่ะหลวงพ่อพระไสยไปอยู่ที่ปีกเครื่องบินอ่ะอันนี้ท่านก็ไปติดตามหาข่าวข่าวดูสุดยอดนะหลวงพ่อพระไสยนี่สุดยอดเลยไปไหว้เลยคนวันจันทร์นะสุดยอดจริงๆนะอันนี้เรื่องของอำนาจเรื่องของบารมีแล้วก็สิ่งที่สองที่ไปคือองค์พระพิฆเนศนะ อันนี้ขอได้เรื่องของอำนาจถ้าปรางที่มีอำนาจปรางที่เสวยสุขปรางที่มีอำนาจเนี่ยท่านไปไหว้ปรางนี้ก็ดีหรือปรางไหนก็ได้อะนะท่านไปไหว้เลยขอพรท่านนะมีอะไรไปไหว้บ้างอะไรไปเคล็ดลับต่างๆแล้วก็แสวงหาเอาเองหรือจะ add ไลน์ไปถามก็ได้ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะอันนี้วันจันทร์นะหลวงพ่อพิฆเนศนะสวยงามมากไหว้ท่านหน่อยแล้วกัน <laughs> วันนี้วันนี้หยิบล้านวันนี้หยิบล้าน วันนี้หยิบล้านวันนี้หยิบล้านไหว้ท่านหน่อยแล้วกันนะโอ้สวยงามมากสวยงามมากนะหลวงพ่อพระไสยนี่ก็สวยงามนะหลวงพ่อพระไสยนี่อ่ะผมลืมไหว้เมื่อกี้กลับมาไหว้ก่อน นะไหว้สุดยอดจริงๆหลวงพ่อพระไสยนี่สวยงามมากครับสวยงามมากอ่ะแล้วก็ อีกแหล่งที่สามที่ต้องไปนะเพื่อไหว้ให้ท่านไม่ไม่มีอุปสรรคการที่จะเลื่อน ยศเลื่อนตำแหน่งเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไหว้ตรงนี้ได้นะไหว้ตรงนี้ได้เดี๋ยวผมขอลดสัญญาณเสียงมันลงนิดหนึ่งเสียงมันเสียงมันจะแตกไปเพราะว่ามันขึ้นยาวไปนะเสียงมันไปแดงเลยนะครับนะอาจจะประมาณนี้แล้วกันลองดูลองดูลองดูนะเสียงมันเป็นยังไงถ้าก็แจ้งมาหน่อยแล้วกันนะเนี่ยคืออ่าเขาเรียกว่า อ่าอ่าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชนะถ้าทำไปไหว้ที่ป้อมพระจุลได้ก็ดีนะป้อมพระจุลได้ก็ดีเลยเพราะถือว่าอันนี้จะเป็นเคล็ดของท่านโดยตรงของคนวันจันทร์นี้นะของคนวันจันทร์นะที่ป้อมพระจุลนะครับที่สมุทรปราการหรือไงเงี้ยพระสมุทรเจดีย์ครับป้อมพระจุลนะป้อมพระจุลนะนะทหารเรือครับนะ ท่านไปได้เลยที่ไหนก็ได้ที่มีอ่ากองทหารเรืออยู่ก็อาจจะมีท่าน มีอนุสาวรีย์ท่านก็ได้ท่านก็ไปไหว้ได้นะแต่ถ้าคนที่อยู่กรุงเทพสมุทรปราการท่านก็ไปได้พระสมุทรเจดีย์ป้อมพระจุลนะไปไหว้ได้เลยครับนะเสด็จ ปิยมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชนะเสด็จพ่อรอห้านั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับก็ไปไหว้ได้เลยครับนะคนวันจันทร์นะคนวันจันทร์นะครับไปไหว้ได้เลยครับแล้วก็อ่ามีอันหนึ่งที่หายไปหายไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับนะแป๊บหนึ่งหายไปหายไปข้ามไปนิดหนึ่งนะมันจะข้ามไปหน่อยนะอ้าวกลับมาตรงนี้นะครับ <coughs> ก็คือนี้คืออันที่สี่นะแหล่งที่สี่ที่ต้องไปไหว้นะคนวันจันทร์นี่นะก็คือเจ้าพ่อเสือหรือศาลเจ้าพ่อเสือที่ไหนก็ได้ที่มีศาลเจ้าพ่อเสือนะแล้วก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือนี่เลยนะสุดยอดเรื่องอำนาจเรื่องบารมีเรื่องอะไรต่างๆนานานี่ท่านคือถ้าเป็นจุดอ่อนตรงนี้ท่านต้องไหว้ให้ถูกจุดและไปขอในเรื่องของอำนาจบารมีของท่านอย่างเดียวนะถ้าอำนาจบารมีท่านมาเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะตามท่านมาคือท่านด้อยตรงนี้ถ้าท่านถ้าท่านทำไม่ถูกจุดท่านทุกอย่างมันจะไม่ตามมาไงแต่ถ้าไปตรงนี้ปุ๊บไปขอเรื่องอำนาจเรื่องบารมีเรื่องอะไรตรงทุกมันจะตามมาทุกอย่างมันจะตามมาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองทรัพย์สมบัติบริวารอะไรต่างๆนานาจะตามมาหมดเลยนะเรื่องอำนาจแต่ถ้าท่านขาดอำนาจเมื่อไหร่มันจะไม่มาคนวันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีจุดของแต่ละวันดูดวงแต่ละคนต้องมีเคล็ดนะดวงแต่ละคนต้องมีจุดถ้าเราหาจุดตัวเราเองไม่ได้นั่นแหละครับคือพลังจักรวาลให้ท่านมาเขาขีดเส้นให้ท่านมาตรงนั้นถ้าท่านเรียนรู้เข้าใจนะในเรื่องของชะตาชีวิตของตัวท่านอย่างแท้จริงนะเชื่อมั่นในพลังจักรวาลเข้าใจดวงใส่ใจในวาสนาที่ผมเน้นๆย้ำอยู่ตรงนี้เสมอเนี่ยมันจะนำพาท่านไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จเลยนะไปไหว้ได้เลยนะครับเราทุกตาทั้งสี่แห่งนี่แหละคนวันจันทร์ไปไหว้ครบทั้งสี่แห่งเลยก็ดีนะอ่ะกลับมาในเรื่องของเราแหละเคล็ดดีๆสำหรับชีวิตฟังได้ที่นี่AHiChannel Good Luck <laughs> นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะอย่าฟังอย่างเดียวนะครับครับครับว่าเดือนแล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยนะเดือนนี้ขอสักขอตั้งหนึ่งพันนะได้หมื่นก็เลยยิ่งดีใหญ่นะเดือนนี้ขอหนึ่งหมื่นอ่า subscribe เลยยิ่งดีนะฮะแต่หนึ่งพันเนี่ยนะฮะผมจะได้มา พยากรณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านให้ได้รับทราบอ่ะกลับมาวันนี้เลยนะสามสิบ January นะ twenty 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 three <laughs> เดือนมังกร นะลาวนี่เขาเรียกเดือนมังกรนะเดือนมกราเนี่ยเขาเรียกเดือนมังกร นะ พอดีแพ้อากาศนิดหน่อยนะครับอ่าเดือนมังกรครับสามสิบเดือนมังกรสาวสามปีสาวสามสองศูนย์สองสามนี่แหละปีสาวสามอ่าเขาเรียกอะไรสองผมก็จำไม่ได้ซาวซาวสามหรือว่าเรียกสองครั้ง <laughs> ยี่สิบก็เรียกซาวใช่ไหมแล้วก็ซาวสามลาวนะก็เป็นอย่างนั้นหวยลาวนี่ชอบนะตอนนี้ผมกำลังทำอ่าตัวนี้อยู่เพื่อที่จะให้อ่านามสัตว์เนี่ยทั้งสี่ชุดสี่ทับสี่สิบเนี่ยนะกำลังมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วผมก็ทำว่าอ่าใครพี่น้องชาวลาวเรามีหลายท่านเหมือนกันที่แจ้งเข้ามาอยากจะได้แล้วก็พี่น้องชาวลาวเราก็อยากจะได้ไอ้นามสัตว์ทั้งสี่เนี่ยพอสูกนามสัตว์ทั้งสี่เนี่ยท่านอย่าลืมนะครับได้ห้าล้านห้าร้อยล้านกีบนะ ห้าร้อยห้าไม่ใช่ไม่ใช่ห้าล้านนะห้าร้อยล้านกีบนะครับโอ้โหเงินมากขนาดไหนห้าร้อยล้านกีบนี่นะอ่าผมว่าก็สุดยอดอะนะถ้าถูกสี่ตัวของชุดอะไรตำหวยตำราฝันกันอะหวยตำราฝันของลาวเขานะครับชุดนามสัตว์นะ นามสัตว์แมงกะบี้ <laughs> แมงกะเบื้อไม่ใช่แมงกะบี้แมงกะเบื้อเออผมก็ว่าอะไรแมงกะเบื้อแมงกะเบื้อเออใครรู้ว่าแมงกะเบื้อนี่คืออะไรแจ้งมาหน่อยแล้วกันนะแมงกะเบื้อแมงกะเบื้อ <laughs> เอียนนี่รู้แล้วคือปลาไหลแล้วก็แมงกะเบื้อแล้วก็ น้ำซัดปลาน้อยออกจากรู้น้ำส้มต้มส้มปลาน้อยนี่อร่อยนะ <laughs> แล้วก็ปลาใหญ่ นะเอาว่ากันไปเดี๋ยวเวลาจะหมดเอาตามไปเลยครับวันนี้ลาวไปลาวก่อนนะ นะวิเคราะห์ดวงดาวก่อนนะ กลับไปวิเคราะห์ดวงดาวก่อนนะดวงดาวสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือลัคนายังอยู่ราศีกันขยับมาตั้งแต่วันก่อนวันนี้ก็ยังอยู่ราศีกันนะวันนี้ผมนับลัคนาวันไม่ผิดแน่ๆนะไม่ผิดเนี่ยผมย้ำแล้วผมเช็คแล้วไม่ผิดไม่ผิดแน่ๆวันนี้นะครับนะ แล้วก็ ดวงดาวเหมือนเดิมลัคนาอยู่ที่ราศีกันนะสี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้านี่คือถอดรหัส เนี่ยวิชาถอดรหัสเงินล้านนะท่านไม่เรียนท่านก็จำตรงนี้ไปก็ได้เขาจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอจะครบมันก็คงจะถึงปีนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ไม่แน่หรอกผมมาทุกวันนะแล้วก็จำตรงนี้ก็จดไว้เลยครับนะแล้วก็ลัคนาทวาสสางสะอยู่ที่ราศีกุมแปดหกสี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะแต่วิธีการคำนวณหาลัคนานี่ก็สำคัญนะทวาทสางสะเนี่ย สองอย่างนี้มาเมิดกันแล้วนะมันก็จะได้อยู่ที่สี่หนึ่งเจ็ดหกห้า เอาไปยิงกับ เค แอล เอ็น หนึ่งกับหก นะพอหนึ่งกับหกปุ๊บทั้งว่าชนอะไรล่ะมันก็ชนหนึ่งกับหกก็ยึดหนึ่งกับหกมาก่อนถูกไหมหนึ่งกับหก หกเป็น อาร์ เอ ก็ยึดหกระหว่างหนึ่งกับหกถ้ายึดหกนะเพราะหกเป็น เอ อาร์ ไงถูกไหมหกเป็น เอ อาร์ ตรงนี้เนี่ยตำแหน่งดาวที่ชัดเจนนะนะตำแหน่ง เอ อาร์ เนี่ยมันมันมันเป็นตำแหน่งของอ่าลอตเตอรี่ลาวลอตเตอรี่อ่าเวียดนามเนี่ยมันจะมันรักเจ้ามุม อาร์ เอ ชอบมาวรโคตคือสามนะอันนี้คือลักษณะดวงดาวก่อน แอล โอ ดี ห้าเจ็ดหนึ่ง มันก็ชนอยู่ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะมันก็ชนอยู่ที่หนึ่งแต่ระหว่าง เอ อาร์ กับอ่าอ่ แอล โอ ดี เนี่ยมันไม่มีเหมือนกันมันเหมือนที่หนึ่งอ่ะถ้าก็ยิงหนึ่งกับหกได้แหละจับไว้ก่อนอ่ายิงหนึ่งกับหกไว้ก่อนจับไว้ก่อนเลยก็ลักษณะตรงนี้แล้วก็ไปดูอ่า แอล ดับเบิลยู ลัคนาวัน แอล ดับเบิลยู ลัคนาวันคือเจ็ดนะไม่พลาดแน่นอน <laughs> วันนี้ขอไปท่านยิงนะแล้วก็ อาร์ เอส คือสามกับสองเนี่ย อาร์ เอส ก็ไม่พลาดนะวันนี้ไม่พลาดแน่นอน อาร์ เอส เมื่อวานผมนับ อาร์ เอส นี่แหละผิด นะจริงๆเมื่อวานเป็นห้ากับสี่พอห้ากับสี่แต่วันนี้ต้องเป็นสามกับสองนะสามกับสองนะสามกับสอง ห้ากับสี่ สามกับสองท่านใดก็ถอดแค่แกะเกาเอาแล้วกันนะนักโหราศาสตร์ลองแค่แกะเกาดู อาร์ เอส มายังไงนะอย่างนี้นะลองแค่แกะเกาลัคนาวันมายังไงลองแค่แกะเกาเอานะ <laughs> ใช้ความสามารถตัวเองหน่อยถ้ามีก็ได้มีความสามารถนะถ้ามีความสามารถก็นั่นแหละครับ <laughs> เรียนในสามหลักสูตรแปดชุดวิชาได้แหละอยู่ในนี้หมดนะนะก็จับไปเลยครับเนี่ยเอาตรงนี้ไปจับก่อนลัคนาวันกับ อาร์ เอส นี่จับก่อนเมื่อวานนี้ลัคนาวันกับ อาร์ เอส จับไปเลยเจ็ดสี่เต็มๆเลยนะวันนี้เราจับสามเจ็ดสองเจ็ดใช่ไหมล่ะก็จับแค่นี้สามเจ็ดสองเจ็ดเนี่ยที่ผมจับไว้เนี่ยแล้วก็หนึ่งสามก็ไว้หน่อยหนึ่งเนี่ยมันก็คือมันชนอยู่นี่ไงนะตัวหนึ่งตัวนี้ก็ก็จับไปสามหนึ่งหรือจะยาสามหกด้วยก็ได้นะสามหนึ่งสามหกสองหกอะไรมันจะเยอะไปไงแต่ผมคัดคัดมาก็ให้ท่านประมาณนี้นะส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกเนี่ยได้แน่นอนนะผมคัดให้ส่งให้อยู่แล้วนะครับนะ นะส่งให้อยู่แล้วท่านใดอยากจะเป็นสมาชิกอ่าฮานอยฮอยอันสปาดานังก็เรียนเชิญนะครับสมาชิกได้นะครับแล้วก็เรา เอ็ม ทู ดี สามห้าสองนะก็มีอยู่ที่สามเห็นไหมเจ็ดสามกับสองแล้วก็ ไอ เก้า คือศูนย์แปดศูนย์หกนะศูนย์แปดศูนย์หกมันก็ติดอยู่ที่หกเหมือนเดิมนะ ติดอยู่ที่หกเหมือนเดิมถ้าจะเอาอะไรล่ะก็สามเจ็ดมันก็ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ผมก็เลยมาเหมือนตรงนี้ว่าหกสามเจ็ดแล้วก็หกสามสองนะก็จัดไปนี้ไปนะหกสามเจ็ด หกสามสองนะยิงมาตรงนี้สามตัวลองดูนะนะสามตัวสี่ตัว <laughs> โฟคลิกโฟคลิกมันจะแตกไหมโฟคลิกจะแตกไว้ก็ศูนย์หกสามเจ็ดเนี่ยถ้าเอามาใส่ศูนย์มาจากไหนครับศูนย์ก็มาจาก ไอ เก้า ไงถูกไหมล่ะแล้วก็หกก็จาก ไอ เก้า ด้วยเหมือนกันอาจจะโผล่มาก็ได้เพราะหกเป็น เอ อาร์ ด้วยนะอย่าลืมนะครับหกเป็น เอ อาร์ แล้วก็แปดหกเจ็ดสองไงนะแปดหกเจ็ดสอง แปดก็มาจากเป็นแปดเป็น ไอ เก้า ไงครับใช่ไหมเราก็ดึงตรงนี้มานะอันนี้คือลักษณะของเราวันนี้นะวิเคราะห์ดูท่านวิเคราะห์ดูเจาะดูนะค่อยๆดูหลายๆครั้งหน่อยนะนะมันว่าผมพูดหลายครั้งมากก็ไม่ได้นะเอาอันนี้ของเรา <laughs> พัฒนาขณะนี้กรรมการขณะนี้กรรมการทุกท่านประจำหน่วยไอ้ประจำบานประจำลูกบานได้จัดลูกบานเข้าลูกตุ้มเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอเชิญพนักงานมาหมุนมวนมาหมุนอะไรก็ <laughs> โอ้ยผมก็ฟังชอบนะผมภาษาลาวก็ชอบอยู่บางคำเราก็ต้องแคะแกะเกาเอาเหมือนกันว่าเขาหมายถึงอะไร นะผู้ตั้งหน้าผู้ตั้งหน้าเอาเขาผู้ตั้งหน้ากระทรวงวัฒนธรรม นะ มาประจำหลักที่จะออกโจ๊กโจ๊ก <laughs> คณะกรรมการโจ๊กลูกบานเออโจ๊กลูกบานออกมาเยี่ยมห้อยแล้ววันนี้พร้อมแล้วจะ โชว์เลขทั้งหกตัวให้เบิ้งออกตามนี้เลยกริ๊งชอบมากเลยกริ๊งเนี่ยออกตามนี้เลยครับนะตามนี้เลยตามนี้เลย สูตรจะลืมสูตรจะลืมเมื่อวานผมให้ท่านไปแล้วทีนึงท่านก็ไปลองแค่แกะเกาเอานะครับสูตรเมื่อวานให้ท่านไปแล้วทีนึงนะอันนี้ของวันนี้เบอร์ให้ดูอีกทีนึงผมไม่เอาอธิบายมากนะสูตรนะสูตรนี้ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วท่านติดตามมาท่านรู้อยู่แล้วว่าสูตรไหนที่แม่นที่สุดนะท่านก็ติดตามแม่นทุกสูตรแหละนะผมใส่มานี่ก็ให้ท่านไปแค่แกะเกาเอาแค่แกะเกาไม่ได้ก็ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะถ้าสมัครเรียนคอร์สสามหลักสูตรแปดชุดวิชาไปก็ผมก็แถม สอนสูตรนี้ให้ท่านอยู่แล้วท่านไม่ได้เรียนผมท่านโทรไปผมก็สอนให้ไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหาหรอกครับกลับไปที่น้อย <laughs> น้อยหน่อยน้อยก่อนนะไปเที่ยวน้อยก่อนแล้วค่อยมาที่ลาวเที่ยวน้อยก่อนครับเที่ยวน้อยก่อนนะนาวก็น้อยก็เหมือนกันแหละครับแต่ว่าลัคนาเขาจะออกที่ราศีสิงห์นะ น้อยนี้ก็อยู่ที่ราศีสิงห์ยังไม่ไปกันนะเห็นไหมครับเพราะออกเพราะตอนห้าโมงถึงทุ่มนะ อยู่ที่ราศีสิงห์นะห้าโมงถึงทุ่มนะห้าโมงถึงทุ่มนะอยู่ที่ราศีสิงห์แต่ลัคนาวันกับ ไอ เอส เนี่ยท่านใช้ได้ทั้งวันนะอันนี้อยู่ราราศีสิงห์ครับราศีสิงห์ก็หนึ่งสามห้าสี่สองนะแล้วก็ไปอยู่ที่ราศีสิงห์เหมือนเดิมลัคนาทวาทสางศักดิ์ก็หนึ่งสามห้าสี่สองเหมือนเดิมเอามาเบิกกันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละหนึ่งห้าสองสามสี่ห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าไงแล้วก็ชนอยู่ที่หนึ่งเนี่ยนะถ้าเวียดนามเนี่ยชนอยู่ที่หนึ่งนะหนึ่งตัวเดียวเลยนะหนึ่งตัวเดียวเลยถ้าไม่มีอะไรก็หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแค่นี้เองครับเนี่ยหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเพราะว่าลัคนาวันก็เหมือนเดิมถ้าไม่มาฮานอยฮอยอันก็ต้องไปเวียดนามไอ้ต้องไปอะไรเวียงจันทร์ใช่ไหมครับก็ต้องไปเวียงจันทร์ลักษณะตรงนี้ก็ต้องไปเวียงจันทร์แน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าค่าตรงมันจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วครับเลขไม่เป็นไรแต่ ที เอส ดับเบิลยู นี้เมื่อวานมาสองตัวเลยนะ ที เอส ดับเบิลยู ตำแหน่งดาวที่มาจากโหราดาต้าเนี่ยวิชาโหราดาต้าเนี่ยนะอ่าหลักสูตรวิชาโหราดาต้าเนี่ยถึงนี้อยู่ตรงนี้นะสี่เจ็ดหนึ่งหกเมื่อวานนี้มาสองตัวเลยนะตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งนี้มาสองตัวเลยเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้เอามาวิเคราะห์เจาะลึกด้วยตัวของท่านเองนะเพราะว่าผมก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุส่วนดวงดาวก็จะเป็นยังไงไม่มีใครทราบนะท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมสิ่งต่างที่ผมพูดก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์เหมือนการพยากรณ์อากาศนั่นแหละครับว่าวันนี้ฝนจะมีเท่านั้นฝนจะมีเท่าก็อยู่ที่ข้อมูลว่าข้อมูลเราจะได้ตรงขนาดไหนก็พยากรณ์ตรงนะถ้าข้อมูลไม่ตรงการพยากรณ์ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างเล็กน้อยอาจจะฝนโจตกวันนี้เอาร่มไปอย่างดีเลยฝนไม่ตกสักเม็ดเลยวันนี้ไม่มีฝน <laughs> ไม่เอาร่มไปโอ้ยฝนตกเปียกหมดแล้วก็พี่เห็นไหมล่ะอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคือการพยากรณ์ไม่งั้นจะเรียกการพยากรณ์ได้ไงอ่ะนะก็ขอให้ทุกท่านต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้หยิบล้านสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดสวัสดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับวันนี้โชคดีรับทรัพย์และหยิบเงินล้านครับโชคดีครับ